สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมารีวิวกล่อง5บวก5บาทค่ะ
5บวก5แล้วครับ
เป็น10ไงคะ
โอ้ย
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมารีวิวกล่อง5คูณ2บาทค่ะ กล่อง10บาทนะคะ กล่องเซอร์ไพรส์ค่ะ นี่เฟิร์นยังไม่เคยแกะเลยนะคะเฟิร์นเคยแกะแต่กล่องเซอร์ไพรส์5บาท แม่ไปเจอมาค่ะ เป็นแบบกล่องเซอร์ไพรส์10บาท แม่เลยซื้อมาโหลหนึ่งเลยดู
โหลหนึ่งมีกี่อันครับ
12ค่ะ
12โอ้โหแม่นมากครับ
โอ้โห <laughs> นี่นะคะ เราก็จะมาแกะดูกันทีละกล่องเลยโหเยอะมาก แล้วกล่องก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ
นะ
เดี๋ยวเอาทีละแผงนะคะ แผงนี้ลงไปก่อน
โอ้โห
มาแกะกันเลยตื่นเต้น นี่อาวุธพร้อม ริง นี่กล่องแรกนะคะ เป็นหัวใจสีฟ้า นี่มีแบบ น่าสนุกดีอะ <laughs> มันเป็นอะไรยังไม่เคยแกะเลย ตื่นเต้น เป็นกล่องสีขาวๆเหมือนเดิมนะคะ ดูกัน มันจะเป็นอะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นไอแบบเป็นที่เขียนนะคะ แล้วลบได้เฮ้ยน่าสนุก เรามาแกะด้วยกัน นี่เขามีที่เขียนมาให้ด้วยค่ะ นี่เป็นรูปแบบนี้ นี่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ลบได้นะคะพอเขียนเสร็จ
อุ๊ยของเล่นดีอ่ะน่ารักอ่ะ
นี่สมมติไฟจะวาดหัวใจ นี่ น่ารัก
เอาไปให้แม่ให้บาร์บี้แม่เล่นดีกว่า
สีสวยด้วย มาดูอันต่อไปกันเลยค่ะ มันมี2อย่าง กล่องนึงมี2อย่างเลยค่ะ โอ้อะไรอ่ะ นี่ เหมือนเป็นปืนนะคะ มาแกะดูก่อน คืออะไร อ๋อ เหมือนมันจะยิงได้ไหมคะ
น่าจะได้นะครับ
เอ้า
และไอ้กลมๆมันคืออะไรครับ
นี่เหมือนน่าจะยิงให้มันบินขึ้นไปเหมือนที่เราเคยมีไหม
อ่ะลองดูสิครับ
ลองดู มันเหมือนจะเล่นได้2แบบเลยนะ อันนี้เหมือนเป็นลูกข่างไหม
อ้าว
แล้วก็ โอ้ สูง อันนี้เล่นไม่เป็น
โอเค
นี่แต่อันนี้เจ๋งมากเลยมันสูงเลย นี่กล่องต่อไปเป็นสีม่วงนะคะ ลายดอกไม้
คุณข้าวเหนียวนี่เกะกะไหมเนี่ย
เกะกะมากไปเลย
ผมไม่สนใจยาดีผมเลย
ว้าว ดู
ไม่เห็นเลย
เฮ้ยเอามาก่อนดีกว่า สติกเกอร์ นี่ นักฟุตบอลเหรอ
โอ้เมสซี่
ไม่รู้จัก เอาไปค่ะให้
โอ้โหเดี๋ยวเอาไปฝากพี่ฟองเลยกันนะ
นี่อีกอันนึงคุณสนใจ
โอ้นี่บาซ่าทั้งทีมเลย
คุณสนใจอีกอันนึง
อ้าวเหรอ
สกุชชี่
โอ้
เฮ้ย10 บาทนะเนี่ย
คือเหมือนเขาทำเลียนแบบของแท้อะ
เฮ้ยบีบดูซิมันของแท้จริงป่ะ
ของแท้เปล่าทำไมเนื้อมันดีอ่ะ
มันเป็นของซาริโออ่ะไม่ลายเส้น
เฮ้ยไหนดูใกล้ๆหน่อยดิ
เนี่ย
เฮ้ยผิดกล่องมาเปล่า
เฮ้ย10 บาทได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวนะนี่10 บาท
เฮ้ยผิดกล่องมาเปล่ามีอะไรนะไอติ๊กเกอร์เมสซี่มาอันนึง
คิตตี้ซาริโอสกุชชี่ แกะถุงดูซิ slow ไหม
คิตตี้ซาริโอไหนขอดูดิ
แกะมันต้องแกะแถบ
มันของจริงมันมี tag ด้วยเหรอ
ก็คือแบบ
เหมือนของแท้เลยอ่ะ
เป็นสกุชชี่ด้วยนะ เนี่ย ดูดิมันมีลายเส้น
มีลายเส้นจริงด้วย
เดี๋ยวนะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ไอ้นี่10 บาทเหรอ แค่ไอ้นี่น่าจะเป็นร้อยแล้วนะ
จริงปะนะ
เฮ้ยแต่แบบมันอยู่ในกล่องเนี้ย อาจจะเป็นโบนัสมาเปล่า
จริง
ซื้อ10 บาทแล้วให้ 200
ลองดูกล่องอื่นก่อนดีกว่าไหม
จริงเลย
เป็นไรเนี่ย
ดูกล่องอื่นก่อนเนาะ
นี่มันแบบเดี๋ยวดมกลิ่นก่อน
เดี๋ยวดู
ลองกินดูสิสามารถพิสูจน์ได้ไหมว่าของแท้หรือของเลียนแบบ
กลิ่นมันเหมือนของที่มันมีอยู่เลย
อ้าวเหรอ
ของ
เดี๋ยวเปิดกล่อง
โอ้ข้างหลังนั่นคือหลังสกุชชี่เลยเหรอ
ชี่เหรอ
เอาตุ๊กตาเอาตุ๊กตาออก โยนทิ้งอย่างไม่ใยดี
เฮ้ย10 บาทได้ส
ใครหัวชน
กุชชี่เลย
ใครหัวชนโหยงานนี้มีเฮ
คือแบบเปิดมานี่ตกใจนะคะเนี่ย
ตกใจสติกเกอร์เมสซี่นี่เหรอครับ
อันนั้นไม่ได้ดูเลยค่ะ นี่ของซาริโอคิตตี้ที่เป็นมีอยู่
เฮ้ยดู tag นี่เหมือนกันไหม
แท็กเหมือนกันป่ะ
ไม่ tag มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
มันตัว
ดูลายเส้น
ลายเส้นมันเหมือนกันไหม ไหนผู้ชมดูสิ
เหมือนกันเด้เลย
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดอะไรขึ้นเนาะลองดูกล่องอื่นสิเจอ หรือมันเป็นโบนัสอย่างน้องเฟิร์นว่า
เกิดอะไรขึ้นนะ
เป็นไรเนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้แหละหรือพ่อแอบใส่
เอ๊ะหรือว่าคนสอบเข้าม.1ได้แล้วเขาเลยให้พิเศษนะ
แล้วเขารู้คนได้ไงคะ
ตายแล้วไม่น่าหลุด
ลุ้นลุ้นต่อลุ้นต่อลุ้นต่อเดี๋ยวมีเฉลย
โอ้มีเฉลยอย่างนี้ใช่แล้วแหละ ไม่ต้องพูดเลย นี่แต่มันน่ารักมากเลยไข่อีเตอร์ด้วย
โอ้รุ่นใหม่เนี่ยซานริโอคิตตี้
แล้วพ่อแพ็คเข้าไปได้ยังไงถ้าพ่อใส่
นะ
พ่อก็ไม่ได้ใส่แล้ว
พ่อทำได้ไงพ่อคงทำไม่ได้แต่แม่น่าจะทำได้
อะไรอ่ะ
นะครับดูใกล้ๆหน่อยสิครับ
อันนี้เหมือนเป็นฟันอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ อันนี้เป็นเล็บ
โอ้ นี่ของเล่นมันดีนะ
ว้าว10 บาท
ไอเนี้ยดีสุดแล้ว นี่ เดี๋ยวอันนี้ต้องไปล้างก่อน
อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะใส่แค่เล็บก็พอค่ะเคี้ยว เพราะเราไม่อยากเป็น
ให้เขี้ยวเล็บด้วย โอ้โห
ใส่
เดี๋ยวแกะให้หมด
ทุกเล็บสิ
มันก็มีให้สามเล็บอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะได้ซ้ำก็เอามาใส่เพิ่ม
หรือไม่ก็ตัดนิ้วเราให้เหลือ3นิ้วก็จะเล่นได้ครบนะครับ
อันนี้พ่อกันเลยมั้ย
มันของเล่นมันดีเนาะแม่ว่ามันน่าเล่นนะ
ใช่โอ้โหสกุชชี่เนี่ยดีมาก
แม่นี่แน่นอนมันก็ว่าอยู่กล่องเมื่อกี้มันดูแบบเหมือนแกะไปแล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้
อ่ะตกลงรู้แล้วเหรอว่าแม่ใส่
น่าจะใส่นะ เขาไม่น่า10 บาทให้มาอย่างเงี้ย
โบนัสไงโบนัส
เอ้ยเล็บนี้น่ารักนะ
เอาไปฟอนเล็บได้ไหม
แล้วเฟิร์นชอบไหมล่ะ
อ่ะอ๋อจะกลับมาที่สกุชชี่กันก่อน อันนั้นหมดยังครับ
ไม่หมด
มีอีกครับ
อ๋อเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันแค่คนละลาย
กัน โอเค นี่เหมือนที่เราเคยมีอากองไว้ ไม่หรอกน้องเฟิร์นเขาเลือกแผงนี้ไง อยู่ที่เลือกแผงอุ๊
อู้
สกุชชี่อีกเหรอคะ
เหมือนเดิม โอ้ถ้าสกุชชี่อีกนี้แบบตื่นเต้นดีใจ นี่เขามีตัวปั๊มมาให้
โอ้ ไหนดูหน่อยดูหน่อย
มีสีใสค่ะ
สวยนะ
มีหมึกมาให้เราด้วย
อุ้ยหมึกด้วย
นี่เป็นรูปดอกไม้
ไหนลองปั๊มมันปั๊มมันสิ โอ้
นี่
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ปั๊มเดี๋ยวมึกหมด โอ้โห ของเล่นมันน่ารักนะเนี่ยกองไว้กองไว้
นี่เล็บอีกแล้ว
แล้ว
เอามาใส่ให้ครบ10
เออใช่ได้ครบทุกเล็บแน่นอน
เฮ้ยอะไรอ่ะ สีเทียนปะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแกะดู โอ้มันไม่ใช่สีเทียนนี่ เป็นอะไร
ของเล่นไม้ป่ะเหมือนของเล่นญี่ปุ่น
เป็นการ์ดน่ะ การ์ดภาษาจีนเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผิดด้าน นี่ มันคืออะไร เดี๋ยวนะ
มันคืออะไรใครรู้บ้างบอกน้องเฟิร์นที
Playing card
แต่เป็นภาษาจีนครับ
แล้วใครจะอ่านออก
เก็บไปให้คนส่งกลับไปให้คนจีนเล่น
เดี๋ยว นี่กล่องสุดท้ายของแผงนี้แล้วนะคะ เออ
เมสซี่มาอีกแล้ว
เมสซี่
เอาไปแบ่งกันนะคะคนละแผง
เมสซี่เพิ่งแพ้ไป 3-0
เฮ้ยพี่ยิดีลูกแก้ว มันจำได้ตอนเด็กๆพี่เคยมีอยู่อันนึงแล้วมันก็ทำพังไปเรียบร้อย
ไม่พ่อจำไม่ได้เลย
ไม่ตอนนั้นไปคุยห้องเก็บของไงแล้วเจอ
มันจะเล่นยังไงครับ
ว่า อ๋อมันเป็นลูกแก้วพลาสติกเบามาก
พลาสติกใช่ไหมที่ยิงเหรอ
ที่ยิงลูกแก้วใช่ ดึงกระสุนก่อนนะ ปืนยิงลูกแก้ว
ต้องดึง
ดึงขึ้น
ยิงเข้าตาตัวเอง เอื้อ
แรงมาก
ไปไหนแล้วนั่นอ่ะทำไมมันยิงกลับหลังล่ะคะ
นั่น มันชนนะคะ
อ๋อ
แต่ลูกแก้วนี้มันเบา
ลองยิงใส่มือพ่อดิ
ก็ใส่เข้าไป นี่มีที่สองกล้องด้วย
โอ้โหให้เล็งที่มือครับมันเล็งที่หัว
หายไปเลย หายไปเลย
เดี๋ยวไปหาลูกแก้วมา
ช่างแม่นซะเหลือเกินนะครับหวาดเสียวครับเฉียวหูไปแวบ
หายไปเลยค่ะ
เข้าไปอยู่ในกองของเล่นเรียบร้อย
ไม่ควรจะเป็นเป้าให้เฟิร์นเลยคิดผิดจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ยิงหัวเลย นี่ แพ็คต่อมา แกะเลยตื่นเต้นและอาจจะมีสกุชี่มาอีก
เอางั้นเลยเลยครับ
ตรงนั้นเลย ก็ถึงว่าอยู่กล่องเมื่อกี้คือตอนนั้นคือแบบเหมือนมันโดนแกะแล้วนะ
เนอะมีร่องรอยเหรอ
เออเหลือร่องรอยแสดงว่าพ่อพูดอย่างนั้นน่ะ เสียงสูงอ่ะต้องใช่แน่นอน
พ่อที่เก็บความลับไม่อยู่เลย
แม่นั่นแหละมาคนแรกเลย
เสียงสูง
นี่
โอ้ที่แล้วโอ้ไม่ต้องทดลองกับพ่อนะครับ
ขอทดลอง
ไม่ต่อไปเลยเดี๋ยวครับน้องเฟิร์น
อันนึงว่ากล่องนี้มันจะมีสองอย่างนะคะ
ครับ โอ้โห
โห
ยิงไอ้ข้าวเหนียวเหอะเอ้ยอย่าเล็งทางนี้ เอ้ยอย่ายิงทางนี้ โอเค
อ๋อคือเสียบเข้าไปปึ๊บปึ๊บ
อ่ะยิงมาทางนี้ค่ะยิงทางนี้เดี๋ยวนะคะเอ้ยอย่าหันมาเขานะครับอ่ะทางนี้ เออเรียบร้อยเข้ากล่องแม่นจริงๆเลยนะครับ
อึ๊บ
โอ้ยิงแม่นมากครับเข้ากล่องทั้งสองลูกเลยครับ
กันแบบถาวร
โอ้มาอีกแล้วฟ้อนเล็บเกือบครบทุกนิ้วแล้วนะครับตอนนี้มา9แล้ว
10 นิ้วแน่
วันเด้งดึง
ขอดูใกล้ๆหน่อย
มันชอบมากเลย
ดูใกล้ๆหน่อยมีแท็กไหม
ว้ย
ไม่เกี่ยวเลย
นี่อันนี้มันชอบตั้งแต่เด็กแล้ววันเด้งดึง
ไม่ใช่สกุชชี่เหรอมันเป็นยัง
แสดงว่ามีอีกอันหนึ่ง
ไม่มีครับไม่มีอ่ะต่อไปต่อไป เฮ้ยเท่อันนี้เท่
ชอบ
เหลือกี่กล่องแล้วน้องเฟิร์น
เหลืออีก4กล่องค่ะ
4กล่องใช่ไหม
เล็บสีชมพู
โอ้โห พิงค์แฟรี่มาเลย
เดี๋ยวตอนจบนี้ใส่กันเถอะ
มาลูกบอลอีกแล้ว
มันเด้งดึง
เดี๋ยวให้ยืมเล็บแม่ไปด้วย
โอ้ นี่อีกแล้ว
สามอันแล้วสามอันแล้ว
สี่แล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเปิดโรงเรียนบาร์บี้มีกระดานเขียน
แก้ว
แก้วอีกแล้ว
เริ่มซ้ำแล้วนะคะ
แต่ของเล่นเขาก็น่าเล่นนะ
10 บาทก็ ดีนะ เอา5 บาท2อันอะ แต่ว่ามันไม่ซ้ำกันมาก มันดูแบบหลากหลายโดยเฉพาะไอ้นี้
มันจะเปิดเอ้ยเปิดมายังไม่เจอมีดเหล่าดินสอเลยนะ
โอ้
ไหนครับ
สีลูกแก้ว กับอีกอันนึงนี่วันเด้งดึงรูปลูกบาส
โอ้อันนี้สวย
ใช่ไหม
สวยสวยสวย
โอ้เนื้อมันดูมันไม่เหมือนยางมันเหมือนเป็นพลาสติกอะแต่มันเด้งได้
เอาไป
ว่าของดีนะเนี่ย
ของสุดท้าย
กล่องท้ายสุดออกไป
รู้สึกอยากแกะอีกอะ
อ๋อซื้อมา2โหลโหลหนึ่งนี่น้อยไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่กล่องสุดท้ายแล้ว แกะกันเลย กุชี่ไหมกุชี่
ลุ้นนะเดือ
เล็บค่ะ สีเขียวด้วยนี่ยังไม่มี แล้วก็มีนี่ ที่ยิงปิ้วปิ้ว เฮ้ยของเล่นดีมากเลยอ่ะ
เป็นการโดนแกล้งที่ชอบมากเลยใช่ไหมน้องเฟิร์น
ชอบมาก เฮ้ยแต่ถ้า10 บาทได้อย่างนี้จริงนี่ดีเลยนะ
คนทำคนขาดทุนแล้วกัน
นี่นะคะ แกะออกมาแล้วนี่ เร็วมากนี่ของแท้นะคะ ไม่ได้ของก๊อป แม่เอาไปซื้อมาให้ค่ะ มันเป็นแบบเหมือนเป็นคิตตี้นะคะ ออกมาจากไข่อีเตอร์ แล้วก็มีหัวโผล่ออกมาปิ้งสีฟ้านะคะ น่ารักอะ นี่ <laughs> นี่นะคะฟุกก็แกะเล็บออกมาหมดแล้วนะคะ นี่
เล็บเรื่อง
เอาถอดออกก่อนดีกว่านะคะ มันแบบมันยาวมาก ดูสิคะ ยาวยาว นี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้เจ้าตัวนี้มาค่ะสกุชชี่คิตตี้ไข่อีเตอร์นี่ ของซาริโอนะคะฮัลโหลคิตตี้
อยู่ในกล่อง10 บาท
ใช่ ตกใจมากเลยตื่นเต้นมาก
แต่ก็ไม่ได้ใส่มาจากโรงงาน
ใช่ค่ะ อันนี้คือคุณแม่นะคะไปแอบซื้อมาค่ะ เพราะวันนี้คุณไปเดินเที่ยวแฟชั่นมา แม่ก็เลยไปแอบซื้อแล้วเอามาใส่เป็นของขวัญนะคะ ของขวัญสอบเข้ามาหนึ่งได้
ครับได้กี่ชิ้นครับตกลง
2 ชิ้นค่ะ มีตัวนี้ด้วยข้าวเหนียว กับตัวนี้นะคะ น่ารักมากเลย ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะกล่อง 10 บาทก็ได้ของเล่นน่าสนุกเต็มไปหมดเลยค่ะ มีทั้งที่ยิงลูกแก้ว มีกระดาษ มีบอลเด้งดึง มีเล็บ มีเขี้ยวนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆนะคะ คนไหนชอบของเล่นตัวไหนที่เฟิร์นแกะออกมาได้นะคะ คอมเมนต์บอกใต้คลิปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวนะคะ
ครับ
ช่างกล้องเป็นไรคะ
เมากาแฟครับ
ทำอย่างนี้ <laughs>
<laughs>